สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรหลักสิบล่างนะครับเทียบชนสองสูตร ก็เป็นสูตรใหม่ที่ลงในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ มาดูวิธีการคำนวณในสูตรที่หนึ่งนะครับจะใช้หลักร้อยบน บวกหลักสิบบนสองครั้งบวกหลักหน่วยล่างสามครั้งนะครับบวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่ง สองครั้งบวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกหลักร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งบวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่ง บวกหน่วยท้ายครั้งที่สองนะครับบวกสองคงที่ได้ตัวเด่น แล้วบวกหนึ่งก็จะได้เลขเด่นสองตัวมาในตำแหน่งหลักสิบล่างนะครับสูตรที่สองใช้หลักร้อยบนบวกหลักสิบบนสองครั้งบวกหลักหน่วยล่างบวกหลักสิบหน้าครั้งที่สองบวกหน่วยหน้าครั้งที่สอง สามครั้งนะครับ แล้วบวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง สี่ครั้งบวกสี่คงที่ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่และบวกสองก็มีตัวเลขเด่นอยู่สองตัวเช่นกันนะครับ มาดูสถิติย้อนหลังที่ผมทำเอาไว้จะย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออกแปดห้านะครับส่วนที่เหลือเนี่ยท่านผู้ชมไปคำนวณย้อนหลังเอาเองนะครับ งวดแรกเนี่ยสูตรที่หนึ่งคำนวณได้แปดเก้าสูตรที่สองคำนวณได้แปดศูนย์ ก็จะมีเลขแปดนี่เหมือนกันนะครับผลรางวัลออกแปดห้า เลขแปดนะครับ ก็มาในตำแหน่ง หลักสิบล่างนะครับก็ถูกนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้เก้าศูนย์กับแปดศูนย์นะครับผลรางวัลออกศูนย์หกนะครับ เลขศูนย์ นะครับเข้าในตำแหน่ง หลักสิบล่าง ถูกต้องนะครับ งวดถัดมานะครับ คำนวณได้แปดเก้ากับหกแปดผลรางวัลออกแปดเจ็ดนะครับเข้าที่เลขแปด งวดถัดมาคำนวณได้หนึ่งสองนะครับกับศูนย์สอง ออกสองศูนย์นะครับเข้าที่เลขสอง งวดถัดมานะครับสูตรที่หนึ่งคำนวณได้เก้าศูนย์สูตรที่สองคำนวณได้ศูนย์สอง ออกศูนย์หก เข้าเลขศูนย์ ในตำแหน่งหลักสิบล่างนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้เก้าศูนย์กับเก้าหนึ่งออกเก้าหนึ่งนะครับเข้าที่เลขเก้า ในตำแหน่งหลักสิบล่าง แล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้สองสามกับศูนย์สอง ออกสองหกนะครับเข้าที่เลขสอง แล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้สี่ห้ากับสามห้าออกห้าศูนย์ เข้าที่เลขห้านะครับนี่คือตัวเลขงวดล่าสุดนะครับ ที่ออกห้าศูนย์นะครับ สถิติที่ทำย้อนหลังนะครับมันก็เข้าดีทั้งสองสูตรนะครับ แต่ในงวดวันที่สิบหกสิงหาคมนี้ไม่รู้มันจะเข้าแบบนี้หรือเปล่านะครับ มาคำนวณตัวเลขงวดใหม่ดูนะครับ มาดูสูตรที่หนึ่งก่อน สูตรที่หนึ่งนี่เอาร้อยบน บวกหลักสิบบนสองครั้งนะครับหลักร้อยบนเลขแปด บวกสิบบนสองครั้งห้าบวกห้าได้สิบ บวกหน่วยล่างสามครั้งนะครับได้ศูนย์นะครับ และบวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งสองบวกสองได้สี่ บวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งเลขห้า บวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งเลขแปด บวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่งเลขเก้า บวกหน่วยท้ายครั้งที่สองคือเลข สองนะครับแล้วบวกสองคงที่ เท่ากับ แปดบวกสิบได้สิบแปด สิบแปดบวกสี่ได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกห้าได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกแปดได้สามสิบห้า สามสิบห้าบวกเก้า สี่สิบสี่ สี่สิบสี่บวกสอง สี่สิบหก สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปดนะครับ ได้ สี่สิบแปดได้เลขแปด เป็นเลขเด่นตัวแรกสูตรบวกหนึ่ง สูตรบวกหนึ่งดังนั้นแปดบวกหนึ่ง ได้เก้า สูตรที่หนึ่งได้แปดเก้า แปด เก้า ท่านผู้ชมคิดว่าตัวไหนจะมาในตำแหน่งหลักสิบล่างงวดนี้แปดหรือเก้านี่ก็ต้องไปตัดสินใจกันเอาเองนะครับมาดูสูตรที่สองก่อนนะครับ ใช้หลักร้อยบนเลขแปด บวกสิบบนสองครั้งห้าบวกห้าได้สิบ บวกหน่วยล่างเลขศูนย์ บวกสิบหน้าครั้งที่สองคือเลขสี่ บวกหน่วยหน้าครั้งที่สองสามครั้งสองสามหก บวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งสี่ครั้งนะครับหนึ่งบวกกันสี่ครั้งได้สี่ บวกสี่ บวกสี่คงที่ แปดบวกสิบได้สิบแปด สิบแปดบวกสี่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกหกได้ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกสี่ ยี่สิบแปดบวกอีกสี่ก็ได้สามสิบสอง สามสิบสอง บวก อีกสี่ สามสิบหก ได้เลขหกเป็นเลขเด่นเลขแรกนะครับ สูตรบวกสอง หกบวกสองได้แปด สูตรที่สองได้หกแปด หก แปด ก็จะได้ตัวเลขหลักสิบล่างสองตัว ครบทั้งสองสูตรเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัวเลข สูตรที่หนึ่งได้แปดเก้าสูตรที่สองได้หกแปดมีตัวเลขที่เหมือนกัน คือเลขแปด แต่ไม่รู้จะเป็นตัวที่จะมาไหมตรงนี้ก็ตอบท่านผู้ชมไม่ได้นะครับอยู่ที่ท่านผู้ชมถ้าชอบก็นำไปเป็นแนวทางถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับแล้วค่อยไปรอดูผลสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดวันที่สิบหกสิงหาคม ถึงจะรู้คำตอบว่าสูตรนี้มันจะเข้าหรือไม่เข้านะครับ ใครชอบก็ลองนำสูตรนี้ไป คำนวณดูนะครับ ช่วงท้ายดูคำเตือนนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ สูตรก็มีทั้งที่เข้าและไม่เข้าปะปนกันไปนะครับไม่มีใครตอบท่านผู้ชมได้เช่นกันว่าสูตรไหนมันจะเข้าสูตรไหนมันจะไม่เข้าเนี่ย เราดูตอนนี้เราดูไม่ออกนะว่ามันจะเข้าหรือไม่เข้า ผลสลากออกถึงจะรู้คำตอบนะ ในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวลงสูตรไหนให้ก็รอติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ